มาพ้ออีกหมู่หนึ่งจ้ะ
ละโงกเหลืองครับ หมู่หลาเพิ่นเนาะ
จ้า ของเก่าที่เราเคยได้เก็บเนาะ
เมื่อวานบ่าวนัดได้เก็บดอกบานเด้เมื่อวานดอกหนึ่ง สงสัยสิเป็นหัวหน้าเพิ่นออกก่อนเนาะ
จ้ะ ดอกกำลังงามเนาะ
มีแต่จูมเนาะเซาก่อยมื้อนี้
จ้า
เมื่อวานยังมีบานมีจูม
มีแต่จูมงามๆจ้ะพี่น้อง
ขายาวๆใหญ่ๆเนาะ
จ้า
โอ้ยเนาะ
อยู่นี่พ้อตั้งแต่จูมอีกแล้วจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ เข้าป่ามาแต่เช้าแน่ครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าช่วงเที่ยงก็ติดธุระครับ สิได้กลับ ก่อนเที่ยงอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ วันนี้ก็เสาร์วันที่สิบหกพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็กตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ละโงก หมู่แรกแหกหมานพี่น้อง สองดอกเนาะ
ไข่เพิ่นจ้ะ
แม่นไข่เพิ่นอยู่บ่ซะก่อน
โอ๊ย บ่แม่น
ไข่เห็ดละงากเด้นะ สองจูมครับ เห็ดละโงกก็สิเริ่มห่างเนาะซะก่อยมื้อนี้
จ้า
ออกมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เพิ่งคาไล่ครับพี่น้อง จูมงามๆเลย อยู่นี่ดอกหนึงครับ จูมงามให้พี่น้อง อยู่นี่อีกดอกหนึงครับ เผิงเลือดเผิงคาลายหรือเผิงมันแอพี่น้อง หลุดกันเบิ่งครับมื้อนี้ ซอกอยเพิ่นไปหาเบิ่งเห็ดบดดินครับ บ่าวนัดมาหาเบิ่งเห็ดเผิงครับพี่น้อง จูมงามแห่งพี่น้อง อยู่นี่ครับ มีแต่จูมเลยพี่น้อง จูมกำลังงามเลยครับ พอได้จูมเพิ่นได้พี่น้องมานี่ ดอกลาดอกรุ่นมันครับ นี่ก็จูมครับ นี่จูมหนึ่งครับ
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
เพิ่งขาลายเพิ่งเหมือนแอร์เนาะ
จ้า
อันนี้ดอกบานครับ
ขาปูละ
แกงแสบคือกันพี่น้อง แล้วแต่คนมากเนาะ
จ้า
เห็ดบดดินครับ
มื้อนี้ดอกเริ่มใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มหาง่ายแล้วเนาะ ดอกมัน พี่ในผักแถวบ้านน่ะเนาะ
โอ้เนาะ
รุ่นนี้ที่เราจะพอดีเลยเนาะ
รอหาเบิ่งเก็บดอกหมองเพิ่นใหญ่ๆเนาะ
จ้า
ออกหลายอยู่พี่น้อง
แต่ว่า
ออกหลายแห่งกับเป็นเห็ดดอกหน่อยเนาะ
จ้าเฮ็ดดอกหน่อยตัวนี้สีดอกสมบูรณ์จ้ะ
ละโงกเหลืองครับ
สามจูมจ้ะ มันมีหลงเหลืออยู่เนาะมัน
หมูออกหลาเนาะ
จ้า
หมูหลาหมูหลังเพิ่นพี่น้อง หมูออกก่อนก็เบิดไปแล้วครับ นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง
ดอกหน่อยเนาะ นี่จ้ะ
ดอกเพิ่นสมบูรณ์เนาะ
จ้า
เพิ่นออกหลายเพิ่นเป็นเห็ดดอกหน่อยครับพี่น้องมัน ดอกเริ่มบานแล้วเนาะ
กำลังพอดีจ้ะ
พอดีเก็บครับซ้ำนี่พอดีหาง่าย เพิ่งดำครับพี่น้อง แกงแสบได้ครับนี่ยำปุดๆคือกันเนาะ
จ้า
มีแต่จูมกำลังงามครับ แล้วก้อยทั้งหน้าเห็นบ่
ปูนทั้งหน้าอีกบ้างนะ
ใช่ละ โอ้คุณบ่
คุณเรียกขางกกใหม่ ขา อืมขา
ตุกปุกอยู่เนาะ
อย่างปุดปุดเลยจ้ะ
หลายดอกอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
จ้า
มีแต่ดอกกำลังงามครับ
อุ้ยดอกนะ
โอ้ยเบิ่งทีละพี่น้องขา ได้ละ ขาใหญ่แห้งเนาะ แกงนี่คือสิยำปุดปุดแสบปัญญังพี่น้อง แกงได้หลายเห็ดใส่กันเนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกดอกนึงครับ เผิงดำครับพี่น้อง
ดอกดำเจ้าว่าหยังพุดพุด
แต่ว่าแกงแสบเนาะ ละโงกแดงครับ แดงโด่งด้วยเนาะอันนี้เนาะ
จ้า โอ้ตะกี้สาวก้อยมาเก็บอัน
หูใหญ่ด้วยเนาะ
ดอกใหญ่เนาะ ดอกก็สมบูรณ์จ้ะหมู่ก็ใหญ่เติบเลยจ้ะเนี่ย รอบนี้จึงได้เนาะคือเห็นแต่สอง
รอบนี้เฮ็ดละโงกออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ
จ้า
เห็ดผึ่งดำครับพี่น้อง สามดอกครับอยู่นี่ บ่าวน่าจะเก็บนี่หลายดอกอยู่ครับหากบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง หลายดอกอยู่ครับ มีแต่ดอกกำลังงามพี่น้องเห็ดผึ้งดำ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ผึ้งดำ
สาวก้อยเพิ่นย่างมาเบิ่งนำครับ
ยำคือพืดเลย
บ่เห็นบ่าวนัด บ่เห็นบ่าวนัดไปง่ายจักเทื่อพี่น้อง ข้างหน้าเพิ่นก็มีครับ มันจะจูมเนาะ
ไม่ติดจูมเนาะ
เห็ดโปรตีนนี่ก็ออกไปทั่วเนาะสาวก้อย
จ้า ยำคือปืดปืดเลยเนาะ
ดอกกำลังงามครับซ้ำนี่ แกงแสบได้พี่น้องเห็ดผึ้งดำยำปืดๆเนาะ
จ้า มีแต่ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้อง
ผึ้งดำอีกพี่น้อง
โอ้ยขาใหญ่แฮงจ้ะ ดอกกำลังพอดีงามเลยเนาะ
ทางหน้าอีกครับ
แล้วก็มีดอกเถาเลยจ้าพี่น้อง
มันซ่อนดอกแห้งครับ แกงนี่ยำพืดๆเนาะสกอย
จ้า ขาเนาะ ขาอุดมสมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ
ฝ่ามันนี้ก็เสียมขึมคือเก่าพี่น้อง ฝนตกอีกบ่เนาะ ดอกนั้นคือเหลืองๆ
ปวกกิน
ป๊าดพี่น้อง
อืม
ดอกนี้
โอ้พี่น้อง
ใหญ่แห้งเนาะ
นั่น
สมบูรณ์ขนาดพี่น้อง
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะโอ้ย
ดูมันละโงกขาวเนาะ เดี๋ยวดอกรุ่นนี้ยักสิบดอกนี้โลเลยเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง
งามทั้งเนาะ
เครื่องคาลายครับ
จุ่มกำลังงามจ้ะพี่น้อง ดอกบาน
เหยียบเสาก้อย จูมในตีน
เหยียบเหยียบเนาะ กำลังเจียวดอกใหญ่จ้ะ เงาเดียวนี่สี่ดอกเลยจ้ะพี่น้อง พี่บ่าวนัดทางที่อีก
ตาเสากอยครับ เครื่องตาใหญ่แล้วเนาะ
จ้า
ทางนั้นเป็นตาบ่าวนัดครับ บ่าวนัดกำลังได้เลื่อยขนตาขึ้นมาพี่น้อง ผงคาไล่ครับ ผุนพี่น้อง เบิ่งทีละครับ บาน ว่ามันจะเป็นซิบดอกอยู่บ่ครับทั้งในเนี่ย พี่น้องเพิ่นบ่เห็นครับ บานแห้งๆพี่น้อง อยู่นี่อีกสองครับ เป็นเห็ดเผิงขาลายพี่น้อง หรือเผิงมะแดครับ กินได้ครับเห็ดเผิงอันนี้ ทางหน้าก็มีครับ เผิงขาลายครับ อยู่นี่พี่น้อง สามสี่ดอก โอ้ดอกหน่อยเพิ่นก็มีครับ มีแต่จูมเลยพี่น้อง มื้อนี้แยกกันหาครับกับสาวกอย บ่าวนัดก็เลยได้ทายได้เก็บเองครับ ดอกงามอยู่พี่น้อง จูมหนึ่งครับอยู่หัน แกงแสบครับพี่น้อง เห็ดบดดินครับ
อุ้ยดอกหนาๆใหญ่ๆเลยจ้ะ
มื้อนี้ก็เริ่มดอกใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มหาง่ายครับมื้อนี้ โอ้ยเนาะซอกกอย
ปาดพี่น้อง
ดอกรุ่นนี้ของงามพี่น้อง
โอ้ยสามดอก
ขาใหญ่ๆเนาะ
นี่จ้ะดอกน้อยเพิ่น
การเพิ่นใหญ่สิคือวังหันที่เนาะ
จ้า โอ้ยดอกนี่
อุ้ยเนาะ ขาใหญ่แห้งพี่น้อง เรื่องรสชาตินี่ก็บ่ต้องห่วงครับบ่าวนัด บอกไปตอนนั้นก็แซ่บคือเก่าครับ
แกงแซ่บจ้ะพี่น้อง
บ่าวนัดบอกตั้งแต่เก็บมือแรกเนาะ
จ้ะ
เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บพี่น้อง ขาเพิ่นสิยำปืดๆครับ ดอกเพิ่นคือจังคล้ายๆเห็ดหอมอะพี่น้อง
ก็สิเบิ่ง
สองดอกครับ
ดอกรุ่นนี้เราจะพอดีเก็บพอดีกิน
ขาเพิ่นอยากแปรๆเนาะ
จ้า
ขาใหญ่ครับ
แกงแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง
เรื่องรสชาตินี่บ่าวนัดก็ได้บอกตั้งแต่มาเก็บมื้อแรกพุ่นเนาะ
จ้า
แกงแซ่บพี่น้อง ดอกเพิ่นนี่สิยำปืดๆเนาะ
จ้า
คือกันกับเห็ดหอมครับ แบบเดียวกันเลย แต่ว่าเห็ดหอมนี่ดอกเพิ่นจะหนากว่าเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นเห็ดขมเด้อพี่น้อง กินได้ครับเห็ดอันนี้
เห็ดชนิดนี้
กินได้เนาะสกอย
เจ้าก็สิเก็บเห็ดบดดินจ้ะ
ครับ หักขมครับ
เกิดนำกันเลยเนาะ
แต่ว่าเห็ดชนิดนี้กินได้พี่น้องเห็ดบดดิน
แซ่บเด้อจ้ะ
นี่ครับ เห็ดขมนี่ก็มีหลายแบบพี่น้อง มีขมแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนาะ บ่าวนัดยังกันเห็นครับ ออกเป็นหมู่คือกันพี่น้องเห็ดขมชนิดนี้
อืมเบิ่งดอกนี้ ปูดพี่น้อง
แหนมเบิ่งว่าบ่แม่นเห็ดเนาะสกอย
จ้าปุ่นนะ
ออกจังใดเอิ้นเป็นแนว
พี่จ้ะ
โอ้ย แถวนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยงามนี่
ดอกน้อยเพิ่นบ่สกอยนะ
สุดยอด แม่นจะดอกหน่อยเพิ่น
ปกไว้นะ แสงก็สิยังทันใดปานใดพี่น้องเพราะว่าฟ้าเพิ่นครึมๆเนาะ
จ้า ดอกนี่ ดอกหนาดีให้จ้ะพี่น้อง
ละโงกเหลืองครับ
สิมีแต่เหลืองเนาะที่ยังจูมจ้ะ ยังบ่ทันเห็นขาวพอดอกเลยเด้อจ้ะ ลูกหลาเพิ่นเนาะนี่
ตาใหญ่เฮาก็สิเต็มแล้วพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันไปเรื่อยครับวันนี้
อู้จุ่มนี่พี่น้อง สาใจเลยจ้ะดอกใหญ่ๆแนวนี้เนาะ
เก็บกับม่วนเนาะล้างก็ง่ายครับ
จ้า
บ่าวนัดเก็บเห็ดนี่ สิปาดตีนทุกเทื่อเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าไปหอดบาทเฮาก็ต้องไปตัด ทำความสะอาดดีคือเก่าพี่น้อง ก็เลยว่าปาดไปตั้งแต่ป่าพี่น้อง
จ้ะ
พอได้ หาเห็ดอีหยังเพิ่นก็สิอยู่ป่าพี่พี่น้อง
คอย
ปาด โอ้พี่น้องเป็นสันเป็นสันอยู่ครับทั้งหน้า
โอ้ย
ดอกก็มีแต่ใหญ่เนาะ
จ้ะ ดอกรุ่นนี้แล้วจ้ะพี่น้อง เก็บเต็มไม้เต็มมือจ้ะ เป็นจุ่มเป็นเงาเลยเนาะ พัดกระแสบเด้อจ้ะ
แม่งกินเพิ่นครับ
แต่ว่าขาใหญ่เนาะ
ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ ดอกมันนี่ก็ เริ่มใหญ่หาง่ายครับพี่น้อง มื้ออื่นแห้งแต่ที่หาง่ายเนาะซอกอย
จ้า
ข้างหน้าซอกอยดอกหนึ่ง
ดอก
ครับเห็ดตุกปุกเลยครับ
ขาหมุกๆเลยจ้ะ
แกงนี้ แสบเนาะซอกอยอย่างปึดๆครับ โอ้ยงก็หลายเนาะซอกอย
ช่วงเช้าๆเนาะฝนกระตกจ้ะ
ฝ่าเสียมขึมครับ ยุงหลายพี่น้อง
มาพออีกหมู่หนึ่งจ้ะ
ละโงกเหลืองครับ หมูหลาเพิ่นเนาะ
จ้า ของเก่าที่เราเคยได้เก็บเนาะ
เมื่อวานบ่าวนัดได้เก็บดอกบานเด้เมื่อวานดอกหนึ่ง สงสัยสิเป็นหัวหน้าเพิ่นออกก่อนเนาะ
จ้ะ
มามื้อนี้พอจูมครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหาอะไรเด้เนาะ
จ้า
สงสัยบ่เห็นครับ สงสัยสิเป็นเห็ดเจ้ากอย
ย่างมา
ห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์หาแถวเลาะขางจนมูนเบิดเนาะ
จ้ะ ย่างมาพอดีเห็นเหลืองๆจ้ะพี่น้อง
อันนั้นแมงกินบ่สกอยแล้วแต่ขา
จ้ะเหลือแต่ขาเอาไว้เนาะ
ละโงกเหลืองอีกหมู่หนึงครับ ว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ดละโงกอยู่พี่น้องมื้อนี้
มีอยู่จ้ะ
ก็มีได้เก็บอยู่เนาะห่างห่างๆครับ
หมูหลาหมูหลังพุ่นเนาะ
ป๊าดพี่น้องอยู่นี่
บู๊
แห่งแต่ดอกใหญ่เนาะ
จูมใหญ่แฮงจ้ะ จ้ะ
ออกบ่ไกลกันกับหมู่ที่เฮาเก็บบังหันดอกพี่น้อง อาจจะเป็นหมู่เดียวกันเนาะ
จ้ะ
อุ้ยสองจูมนี่ก็งามคือกันครับขายาวๆพี่น้อง เมื่อวานบ่าวนัดยางมาอยู่ได้สงสัยเพิ่นเป็นไข้ครับ บ่เห็น
เพิ่นกำลังโผล่จ้ะ
ต้องยามดูๆเนาะ
จ้า
ยามเรื่อยๆครับมาเบิ่งเรื่อยๆมื้อใดบ่มาเบิ่งมื้อนั้นเสร็จแท้
มีบ้าวนะจุ่มนึง
จูมหน่อยเพิ่นครับอันนี้
อ๋อเกือบ
มื้ออื่นก็สิมีอยู่บ่จักเนาะเจ้าก้อย
เหยียบเลยนี่จ้ะ
ดอก ห้องบ่เห็นครับ นี่ครับ เต็มตาใหญ่เฮาแล้วพี่น้อง ตาหน่อยก็เครื่องแล้วครับ นี่เป็นเห็ดรวมพี่น้องเห็ดโบตินเห็ดเผิงเห็ดละโงกครับ ละโงกอีกจูมหนึ่งครับ
จูมใหญ่แห้งจ้ะ
จูมใหญ่ๆเลยพี่น้อง ค้นหาเพิ่นว่าเนาะ คือเห็นดอกเดียวครับ เห็ดเผิงเขาน้อยครับ
เขาหน่อยเพิ่งเขาค่ำจ้ะ แกงแสบหอมหวานจ้ะ
อยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ
จูมกำลังงามเลย
เขียนห่างๆเนาะ
จ้า เดี๋ยวงามแห้งจ้ะ หวานคือกันเด้อจ้ะเห็ดผึ้งขาวค่ำเนาะ
หอม <coughs> โอ้ยเสียงกระแหบครับ แกงหอมหวานพี่น้อง
ปาดขาคุณ ขาขาวจนปูนเลยจ้ะ
แดดก็เริ่มออกมาแล้วพี่น้องบัดนี้
โอ้
อู้ยขา นี่บอสกอย
ยังบดอู้นี่บ้างนะ
ของเฮาเก็บเมื่อวานนี่เนาะ
ดอกคนดำๆจ้ะ
เมื่อวานนี่เก็บแป๊บเดียวได้พี่น้อง เฮ็ดหมู่เดียวเนาะหมองเดียวได้เฮ็ด
จ้ะ
โลหนึ่งพอดีพี่น้อง
อืม ดอกกำลังงามเนาะ
มีแต่จูมเนาะสกอยมื้อนี้
จ้า
เมื่อวานยังมีบานมีจูมครับ มื้อนี้พอแต่จูมว่าผุนสกอยดอกนึง จูมเพิ่นหน่อยๆดำๆพี่น้อง หายากแน่ครับ บางจูมก็ออกเหลืองๆเนาะ
จ้า
บางจูมกับจูมดำครับ
นี่แต่จูมงามๆจ้ะพี่น้อง
ขายาวๆใหญ่ๆเนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกสองครับ
ปุ้ยค่ะ
อุ้ยเนาะ
โอ้ตาแสบแพงจ้ะ
ออกในเงาใหม่ครับ ได้บละสักก้อย
อืม
อุ้ยเนาะขา
บ่าวนัดสักกว่าเห็นอีกแล้วจูมหนึ่ง
ใส่
นี่เดียว ปุ่นนะ
แนมกายมาจังใดเนาะ จูมบักงามนะครับ
ทีนี้อีกสองจูมจ้ะ ให้หนึ่งถอดตั้งแต่จูมเลยจ้ะ
อันนี้เพิ่นกำลังสิบานพี่น้อง
ยังงามอยู่จ้ะ
ออกยาวไปเลยเนาะ
จ้า
ตาใหญ่เฮานี่เต็มไปเลยพี่น้อง
พี่จ้ะ
เป็นเห็ดหาสาครับเห็ดอันนี้
แต่ดอกงามๆเนาะบ่าวนัด
ยางเร็วบ่เห็นเนาะ ออกเป็นโมอยู่พี่น้อง
ดอกฝนดำๆจ้ะ
อยู่นี่อีกดอกครับ
จูมงามๆเลยจ้ะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้า
จูมบ่ใหญ่เนาะอยู่นี่เนาะ
จ้า จูมพ่นดำขนาดแต่พี่น้อง
อยู่นี่อีกจูมหนึงครับ ยางไหวนี่บ่เห็นอีดีเนาะสกอย
จ้า
เห็นแต่ดอกเพิ่นดำๆโผล่ขึ้นมาครับ เบิ่งที่ไรพี่น้องเห็นแต่ดอกเพิ่นเนาะ
บัดโกมลงเด้อจ้าจะคอยเห็นนะ
นางกลม
อู้นี่บ่าวนัด
นั่นเด้
โอ้ยเกือบฟางกระตา
เกือบบ้างกับตาเต็งเนาะ
บ่เห็นอีหลีจ้ะ
เห็นดอกหนึ่งนางลงค่อยเห็นหมู่เพิ่นครับอันนี้
โกมลงจะเห็นเนาะ คุณเขาข้ามเขาหน่อยจ้ะ เขาข้ามอีกแล้วจ้า
ใส่ละซอกกอยในกระตาครับ
นี่จ้า
นี่ครับ
มีแต่งามๆเลยเนาะ จูมงามๆอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกหวานดอกใหญ่แห้งจ้ะ
จูมใหญ่แฮงเนาะ
จ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันครับมาสรุปผลงานกับสาวกอยครับมื้อนี้
นี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งรวมเด้อจ้ามื้อนี้ตานี่ก็เต็มกระตาเนาะบ่าวนัด นี่จ้ะมาเบิ่งอีกตาหนึ่งของเฮาจ้ะก็เกือบเต็มจ้ะมีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดมื้อนี้กับป้าบ้านน้องเมฆอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าละจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สิบหกพฤษภาคมปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวกอย
จ้า
เห็ดละโงกก็มีครับเห็ดบดดินเห็ดเผิงเนาะ
จ้า
ตานี่ก็เป็นเห็ดบดดินเห็ดเผิงคือกันครับ แต่ก็มาได้เห็ดเผิงเขาข้ามหน่อยเนาะ
จ้า
แกงแสบแกงหวานพี่น้องเห็ดชนิดนี้ครับ เอาละครับชื่นชอบมากคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวกอยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ พอกันคลิปหน้ามือหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยขอตัวลากลับบ้านครับพี่น้อง สวัสดีครับ